สวัสดีค่ะ น้องหญิงผ้าไหมสุรินทร์นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งใน EP ลำดับที่ 92 ค่ะนำผ้าไหมสวยมาให้ชมอีกเช่นเคยนะคะ ผ้าไหมสวยส่งตรงส่งฟรีส่งมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ แล้วก็ เรามีหน้าร้านนะคะ สามารถมาเลือกรับชมสินค้าได้ที่หน้าร้าน ร้านเราตั้งอยู่ที่หน้าบขส.นะคะ ที่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ สามารถ Google Map นะคะ เข้าไปในแอป Google พิมพ์คำว่าน้องหญิงผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เราก็จะมีแบบแผนที่นำทางมาที่หน้าร้านหาง่ายมากๆ เพราะว่าเป็นเส้น ถนนเส้นหลักของจังหวัดสุรินทร์นี่เองนะคะ เป็นศาลากลางเก่านะคะ เป็นเส้นตรงแล้วก็มีสถานีขนส่งบขส.ด้วย ก็เป็นพิกัดที่แบบว่าปักหมุดแล้วก็ตามมาหาเจอแน่นอนค่ะนอกจากนี้นะคะ ถ้าพี่ๆไม่สะดวกมานะคะ สามารถเลือกสั่งซื้อสินค้าได้จากช่องทาง YouTube นี่เองนะคะ ดูซ้ำกันได้หลายๆรอบ ดูหลายๆผืน ดูวนกันไปค่ะ ในอัลบั้มผ้าไหมพร้อมส่งนะคะ ก็มีทั้งหน้าร้าน มีทั้งช่องทางออนไลน์นะคะ มีทั้งFacebook Fanpage ที่ขึ้นอยู่นะคะ น้องหญิงผ้าไหมสุรินทร์ลองเข้าไปรับชมได้ ก็มีผ้าไหมเป็นภาพนิ่งนะคะ ให้ดูเรื่อยๆ ถ้าเกิดอยากจะได้นอกเหนือจากนั้นก็สามารถ สั่งซื้อได้นะคะ ในช่องทาง LINE เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ 0892817614 นะคะ เป็นเบอร์ส่วนตัวของหญิงเอง เพิ่มเพื่อน LINE มาค่ะ ชอบผืนไหนให้แคปภาพส่งมาก็จะได้ เทียบสีใกล้เคียงให้ได้ หรือท่านไหนนะคะ มีเป็นผ้าซิ่นแล้วอยากจะได้ผ้าเสื้อที่เข้ากัน ก็มีบริการในส่วนนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีหน้าร้าน เรามีโรงทอนะคะ โรงทอของเราก็ทอผ้าพื้น ทั้งสีล้วน ทั้งไหมบ้าน ทั้งเนื้อยกดอกลูกแก้วนะคะ ก็มีสีหลากหลายกว่า100เฉดสีเลย ถ้าจะให้เทียบให้อยากจะได้ผ้าตัดเสื้อก็ยินดีบริการอีกเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิธีการสั่งซื้อสินค้าก็อย่างที่บอกไว้ แจ้งรหัส EP ด้วยเวลลำดับที่ 92 นะคะ หมายเลขผ้า 1-5 หญิงจะแจ้งราคาทุกๆผืน แคปภาพได้ให้แคป แคปไม่เป็นให้จดเอาไว้ในกระดาษ เลือกเอาไว้สัก 2-3 ผืน ถ้าตัวเลือกไหนผ่านไปนะคะ ไม่มีขายไปแล้วหญิงจะดูลำดับถัดๆลงไปเรื่อยๆ มันต้องมีสักผืนที่ชอบใจค่ะ มาดูกันค่ะ ผืนไหนที่ถูกใจกันบ้าง ผืนแรกนำผ้าโบราณนะคะ เป็นผ้าเก็บนานๆมาแล้วนะคะ ก็ อายุอานามก็พอสมควรด้วยลวดลายนะคะ ด้วยสีสันเนี่ยก็จะมีความเป็นโบราณ จะดูเป็นแบบ เรียบร้อยนะคะ ดูเรียบร้อยเรียบง่ายนะคะ เป็นลายนาค นาคของผ้าผืนนี้สวยมากๆ มีความอ่อนช้อย มีความละเอียดนะคะ แล้วก็ลวดลาย ได้สัดส่วนนะ ได้สัดส่วนท้องผ้าเนี่ยออกจะเป็นสีโทนชมพูคลั่งนะคะ เป็นสีย้อมธรรมชาติ มีความพิเศษที่สอดหางกระรอก จะเห็นเส้นประเล็กๆเป็นแนวทางลงตลอดผืนผ้าไหมคะ อันนี้เรียกว่าสอดหางกระรอก เป็นการควบรวมเอาไหมสองสีมาปั่นรวมเป็นหนึ่งเส้นแล้วค่อยสอดในระหว่างลวดลายของมัดหมี่ก็มีความสวยงามนะคะ ราคาจัดโปรเด็ดๆให้สำหรับ EP ที่ 92 นี้นะคะ จัดให้ที่ 1,600 บาท 1,600 บาทนี้ขอเป็นอนุญาตเป็นยอดเงินโอน แต่ถ้าเก็บปลายทางขออนุญาตบวก 100 นะคะ เพราะผืนนี้จัดเด็ดให้จริงๆ เอ้ย สวยมาก เห็นไหมคะ ลวดลายโบราณเขาจะมีความเรียบง่ายแบบนี้ ลวดลายโบราณเรียบง่ายแบบนี้ไม่ต้องมีเส้น ปกติจะเป็นมัดหมี่ที่มีเส้นเพื่อให้เรียงลายง่าย แต่ผืนนี้ไม่ต้องค่ะ ช่างทอเนี่ยพยายามเรียงลายจากตัวมัดหมี่ให้ได้สัดส่วนสมดุล มีเป็นเรื่องเครื่องหมายบวกเล็กๆตลอดแนวผ้า ลวดลายเชิงสวยมาก ราคาก็เด็ดมากอีกเช่นกันนะคะ ชอบใจผืนที่1แจ้งรับได้เพียง1ท่านเท่านั้นค่ะ เป็นงานทอเนื้อบ้านๆแบบโบราณเลย ท่านใดมองหาไหมบ้านผืนนี้หญิงแนะนำนะคะ ผ้ามีขนาด2หลา ผ้ามีขนาดเล็กนิดนึงนะคะ ด้วยขนาดคนยุคเก่านะคะ ก็ <laughs> ไม่ได้แบบเบเกอรี่ ไม่ได้แบบทานกินอะไรอาหารที่เป็นแบบอาหารแปรรูปเหมือนคนปัจจุบันนี้รูปร่างเล็กเขาจะทอมาผืนเล็กนิดนึงนะคะ ลวดลายสวยสีดีราคาก็ดีๆอย่างที่บอกไป CF ผืนนี้นะคะ สั่งซื้อผืนนี้ให้โทรมาหรือแคปภาพทักไลน์มาเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเป็นช่องทางทักเพิ่มเพื่อนไลน์ค่ะ สวยมากมีเพียง1ผืนอย่าคิดนานค่ะ ผืนที่2คัดเด็ดมาให้หลายๆท่านถามมามีสีดำเงินมีสีดำทองไหมผืนนี้ก็เลยจัดดำทองชัดๆเด่นๆไปลายช่อชบานะคะเรียงรายได้สวยสีเด่นตัดกันสุดๆไปเลยดำทองนะคะใส่ไปงานแบบ อยากจะใส่ไปงานใส่ไปทำงานเราสามารถจัดแมทเสื้อสีสดๆเป็นเหลืองทองหรือเป็นแดงหรือเป็นอะไรที่สีสดใสได้หมดเลยลวดลายเรียบง่ายนะคะลวดลายเรียบง่ายงานมัดหมี่แน่นเต็มตลอดผืนมีเชิงข้างเดียวเชิงฝั่งนี้เป็นต้นสนนะคะ ลวดลายเต็มแบบนี้เลย สวยเด่นนะคะ เสื้อขาวแบบที่หญิงใส่อยู่ก็อลังการ เสื้อเหลืองทองก็เด่น เสื้อแดงสดแดงตรุษจีนนี่ก็ว่าเวอร์มากๆค่ะ สีดำทองก็เป็นสีที่มีความสะดุดตา สีที่ หลายๆท่านชอบนะคะ หน้าร้านหญิงก็จะมีคนมาถามอยู่เสมอเลย มีดำเงินดำทองไหมนะคะ ก็มีความสดใสด้วยเหลืองทองบนทองผ้าเข้มก็เห็นกันชัดๆนะคะ เนื้องานเป็น3ตะกอทอมือนะคะ3ตะกอทอมืออาบน้ำยาให้แล้ว ผืนนี้อยู่ประมาณ2เมตร10เซน ผืนใหญ่อีกแล้ว2เมตร10เซน3ตะกอทอมืออาบน้ำยาแล้ว พร้อมบริการส่งฟรีที่ราคา 2,400 บาทค่ะ 2,400 บาทค่ะ ชอบใจผืนนี้แจ้งรับได้เพียง1ท่านนะคะ ดำทองสวยๆค่ะ ผืนที่3ค่ะ ผืนที่3แบบคัดสวยให้อีกแล้ว ผืนนี้ลวดลายประจำจังหวัดสุรินทร์เรียกว่าลายโฮล ลายโฮลหรือลายน้ำไหลลักษณะลายคล้ายๆใบไผ่นะคะ จะมีความเฉียงเฉียงเฉียงทะแยงทะแยงไปเรื่อยๆต่อเนื่องกันตลอดผืนผ้า เนื้องานผืนนี้มัดหมี่มัดโอบกันหลายสี แดงสดนะคะ เหลืองทองสดฟ้าสดใสและเขียวสดๆอีกเหมือนกันนะคะ ท้องผ้าตัดขอบบนและล่างด้วยสี เปลือกมังคุดนะคะ ด้วยสีเปลือกมังคุดไม่มีเชิง ผืนนี้ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบที่จะต่อตีนซิ่นนะคะ เอาไปต่อตีนซิ่นจะเด่นมากๆ เพราะว่าเชิงเขาจะไม่ซ้อนกันหลายๆชั้นนะคะ เนื้องานผืนนี้เป็นงานทอไหมน้อย เป็นงานไหมสาวมือไหมบ้านเลี้ยงเอง นุ่มพริ้วและเงาเรียบเนียนมากๆนะคะ มีความเห็นไหมมีความแบบว่าเวลาหญิงขยับผ้ามันเหมือนมีสปริงนะคะ เหมือนติดสปริงเลย ผืนที่2สำหรับ EP ที่ 92 นี้ราคา 2,400 บาท คุ้มมากๆกับเนื้องานไหมน้อยค่ะ ลวดลายสวยมัดหมี่ดีนะคะ ทอได้ดีมาก สีสม่ำเสมอตลอดผืนผ้าด้วย มาดูเต็มผืนผ้าค่ะ อุ้ยสวยมาก ผืนนี้เป็นอะไรที่แบบชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ ชอบเป็นการส่วนตัว หญิงว่าต่อเชิงต่อตีนซิ่นหรือต่อหัวซิ่นก็จะโดดเด่นไปอีก หรือถ้าชอบความเรียบง่ายเราไม่ต้องต่อ เอาสีของผ้าซิ่นที่เด่นๆผืนนี้ไปก็จบนะคะ ก็จบเหมือนกันสวยเด่นเป็นเอกลักษณ์มีเพียงผืนเดียวค่ะ อุ้ยมุมไหนก็สวยพี่ๆค่ะมุมไหนก็สวยอลังการอ่ะ ตัดกระโปรงตัดเสื้อได้หมดเลยนะคะ ผืนที่ 4 ค่ะ มาต่อกับงานเก่าเก็บนะคะ ผืนนี้เป็นงานไหมบ้านสาวมือนะคะ เป็นผ้าโบราณ ทอสอดเก็บริม2ชั้น พี่ๆค่ะ ทอสอดเก็บริม2ชั้นเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ ตรงริมผ้านะคะ ช่วงประมาณ2นิ้ว ประมาณนิ้วครึ่งลงมาจากด้านบน อันนี้บนสุดลงมาตรงส่วนนี้นะคะ จะสังเกตจะเห็นลายเส้นลงมาเป็นระยะระยะ พอพลิกดูด้านหลังจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ลายเส้นยังคงต่อเนื่องด้านหลังนะคะ เป็นการทอสอดเก็บริม2ชั้น ตรงส่วนที่หญิงชี้ด้านล่างพี่ๆค่ะ ตรงนี้จะดูเรียบๆเงาๆ จะไม่เห็นริมแบบนี้นะคะ พี่ๆสังเกตไหม เขาทอแบบเทคนิคโบราณ เวลาทอพุ่งกระสวยไปเสร็จแล้ว เขาทอสอดไปไว้ด้านใน เพื่อให้ริมผ้าเนี่ยไม่ขาดง่าย เพราะว่าคนโบราณเขาจะใช้วิธีนุ่งสดกันนะคะ เพื่อให้ความแข็งแรงของริมผ้า ผืนนี้เป็นฟ้าน้ำทะเลที่สวยมากๆกับผืนที่4นะคะ หญิงจัดผ้าโบราณมาให้หลายๆท่านเนี่ย จะมีความรู้สึกว่าได้ผ้าท้องตลาดได้เส้นไหมที่เขาสาวเครื่องมาเยอะแล้ว ได้ไหมจุนมาเยอะแล้ว อยากจะได้เป็นไหมบ้านไปลองใช้นะคะ ผืนนี้หญิงแบบแนะนำเลย ดีมากๆ ผืนใหญ่มากๆด้วยนะคะ ผืนใหญ่มากๆ งานทอสุดพิเศษที่หญิงเก็บไว้นานแล้วนะคะ ตั้งแต่รุ่นแม่เนาะ สะสมกันมาเรื่อยก็เอามาให้พี่ๆชมบ้างนะคะ ลวดลายโบราณผืนนี้ทำได้ดีนะคะ ฟ้าน้ำทะเลสดใสและขาวแดงเขียว เชิงผ้านะคะ เป็นระยะสร้อยดอกไม้ เป็นระยะสร้อยดอกไม้จะลักษณะแบบสลับฟันปลาแบบนี้ แล้วจะมีเหมือนดอกไม้เรียงมา แล้วก็จะมีดอกไม้อีกหนึ่งดอกเป็นระยะระยะแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตลอดทั้งผืนผ้าเป็นงานมัดหมี่แบบนี้ สวยงามนะคะ ฟ้าน้ำทะเลก็เข้มข้นสีอิ่มมากๆ แดงก็จะเป็นแดงสดใส ขาวก็จะเห็นชัดเจน และจะมีเขียวเป็นเกสร นะคะ ปกติงานรุ่นใหม่เนี่ยตัวเกสรนี้จะให้เป็นสีชมพูบานเย็น หรือเป็นสีฟ้าน้ำทะเล แต่อันนี้เป็นงานรุ่นโบราณนะคะ เป็น ยอดเกสรสีเขียวก็จะมีความแปลกตา เนื้อดีสีสวย แล้วก็ไหมบ้านควบริม2ชั้น คือให้คะแนนเต็ม 10 เลยไม่หักนะคะ ผืนนี้ 3,500 บาท 3,500 บาท 2 เมตรเศษนะคะ 2 เมตรเศษ 2 เมตรน่าจะประมาณ 2 เมตร 10 2 เมตร 15 กว้างมากๆ ริมผ้าหนามากๆ เนื้อนุ่มมากๆ ถ้าท่านใดสะสมผ้าและอยากได้ผ้าเกรดงานเนื้อดีๆ เอาไว้ใช้นะคะ หญิงแนะนำเป็นลำดับที่ 4 ผืนนี้เลย ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะคะ ชอบใจมีเพียงผืนเดียวไว้เลยนะคะ โอ้ยดูสิเทียบกับเสื้อสีขาวของหญิงนี้แบบ สวยงามนะคะสวยงามเต็มมากเต็มมากนะคะ ผืนที่4ค่ะมาต่อกับงานเก่าเก็บนะคะผืนนี้เป็นงานไหมบ้านสาวมือนะคะเป็นผ้าโบราณทอสอดเก็บริม2ชั้นพี่ๆค่ะทอสอดเก็บริม2ชั้นเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะตรงริมผ้านะคะช่วงประมาณ2นิ้วประมาณนิ้วครึ่งลงมาจากด้านบนอันนี้บนสุดลงมาตรงส่วนนี้นะคะจะสังเกตจะเห็นลายเส้นลงมาเป็นระยะระยะพอพลิกดูด้านหลังจะเป็นลักษณะนี้ค่ะลายเส้นยังคงต่อเนื่องด้านหลังนะคะเป็นการทอสอดเก็บริม2ชั้นตรงส่วนที่หญิงชี้ด้านล่างพี่ๆค่ะ ตรงนี้จะดูเรียบๆเงาๆจะไม่เห็นริมแบบนี้นะคะพี่ๆสังเกตไหม เขาทอแบบเทคนิคโบราณเวลาทอพุ่งกระสวยไปเสร็จแล้วเขาทอสอดไปไว้ด้านในเพื่อให้ริมผ้าเนี่ยไม่ขาดง่ายเพราะว่าคนโบราณเขาจะใช้วิธีนุ่งสดกันนะคะเพื่อให้ความแข็งแรงของริมผ้าผืนนี้เป็นฟ้าน้ำทะเลที่สวยมากๆกับผืนที่4นะคะหญิงจับผ้าโบราณมาให้หลายๆท่านเนี่ย จะมีความรู้สึกว่าได้ผ้าท้องตลาดได้เส้นไหมที่เขาสาวเครื่องมาเยอะแล้วได้ไหมจุนมาเยอะแล้วอยากจะได้เป็นไหมบ้านไปลองใช้นะคะผืนนี้หญิงแบบแนะนำเลยดีมากๆผืนใหญ่มากๆด้วยนะคะผืนใหญ่มากๆงานทอสุดพิเศษที่หญิงเก็บไว้นานแล้วนะคะตั้งแต่รุ่นแม่เนาะสะสมกันมาเรื่อยก็เอามาให้พี่ๆชมบ้างนะคะ ลวดลายโบราณผืนนี้ทำได้ดีนะคะฟ้าน้ำทะเลสดใสและขาวแดงเขียวเชิงผ้านะคะเป็นระยะสร้อยดอกไม้ เป็นระยะสร้อยดอกไม้จะลักษณะแบบสลับฟันปลาแบบนี้แล้วจะมีเหมือนดอกไม้เรียงมาแล้วก็จะมีดอกไม้อีกหนึ่งดอกเป็นระยะระยะแบบนี้เลยนะคะในส่วนของตลอดทั้งผืนผ้าเป็นงานมัดหมี่แบบนี้สวยงามนะคะ ฟ้าน้ำทะเลก็เข้มข้นสีอิ่มมากๆแดงก็จะเป็นแดงสดใส ขาวก็จะเห็นชัดเจนและจะมีเขียวเป็นเกสร นะคะปกติงานรุ่นใหม่เนี่ยตัวเกสรนี้จะให้เป็นสีชมพูบานเย็นหรือเป็นสีฟ้าน้ำทะเลแต่อันนี้เป็นงานรุ่นโบราณนะคะเป็น ยอดเกสรสีเขียวก็จะมีความแปลกตาเนื้อดีสีสวยแล้วก็ไหมบ้านควบริม2ชั้นคือให้คะแนนเต็ม10เลยไม่หักนะคะผืนนี้ 3,500 บาท 3,500 บาท 2 เมตรเศษนะคะ2 เมตรเศษ2 เมตรน่าจะประมาณ2 เมตร10 2 เมตร15กว้างมากๆริมผ้าหนามากๆเนื้อนุ่มมากๆถ้าท่านใดสะสมผ้าและอยากได้ผ้าเกรดงานเนื้อดีๆเอาไว้ใช้นะคะหญิงแนะนำเป็นลำดับที่4ผืนนี้เลย ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะคะชอบใจมีเพียงผืนเดียวไว้เลยนะคะ โอ้ยดูสิเทียบกับเสื้อสีขาวของหญิงนี้แบบ สวยงามนะคะสวยงามเต็มมากเต็มมากนะคะ มาค่ะผืนที่5ผืนที่5เป็นงานสวยอีกหนึ่งผืนอันนี้เป็นงานทอใหม่นะคะเป็นงานทอใหม่แต่จากหมู่บ้านที่ทอผ้าที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุรินทร์คือหมู่บ้านขวาวศรีนรินทร์ของเรานั่นเองเป็นมีความโด่งดังนะคะในงานทอผ้าที่เป็นผ้าลักษณะเนี่ยอนุรักษ์นิยมนิดนึงไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงหมู่บ้านนี้นะคะช่างทอจะทอแบบลวดลายดั้งเดิมสีเดิมๆนะคะแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ ทำเครื่องเงินด้วยนะคะเม็ดประเกือมขวาวศรีนรินทร์ค่ะตรงนี้เป็นลายตะขอนะคะเป็นลายตะขอเป็นลายคลาสสิกเป็นลายยอดนิยมของผ้าสุรินทร์เลยนะคะ สวยงามนะคะสวยงามสีขรึมสีทึบสีแบบนี้ใส่ไม่เบื่อนะคะนานแค่ไหนก็ยังมีความสวยงามอมตะนะคะมีเชิงผ้าสองด้านเชิงผ้าเป็นปากกาโรยนะคะเป็นมัดหมี่ละเอียดละเอียดแบบนี้ เล็กๆถี่มากๆทอสอดริมไม่ริม <laughs> ไม่ใช่ทอสอดริมจะบอกว่าทอสอดเส้นขั้นนะคะพี่ๆสังเกตจะมีเส้นแดงและเส้นเขียวสลับกัน เส้นแดงและเส้นเขียวสลับกันคือเขามันมีเป็นแดงนะคะแต่ถ้าแดงโดยทั่วไปเวลาทอแล้วมันจะเป็นแดงต่อเนื่องกันตลอดทั้งผืนผ้าลักษณะแบบนี้คือสีเดียวนะคะมัดหมี่แล้วก็พุ่งไปเลยแต่ว่าในผืนนี้มีความแตกต่างค่ะพี่ๆเห็นไหมเขาเอาสีเขียวนะคะเป็นสีเขียว ประมาณเขียวขี้ม้าเข้มๆนะคะทอสอดแทรกในระหว่าง สีแดงมันมีสีแดงเอาไว้แล้วทอขั้นเขียวไปเรื่อยๆนะคะลายสวยสีสวยและขรึมและเท่มากๆท่านใดอยากได้ผ้าแบบเท่ๆเก๋ๆผืนนี้หญิงแนะนำนะคะโปรดีนะคะ 3,500 บาทกับ EP ที่ 92 หมายเลข 5 ให้คะแนนเต็มเลยนะคะดูมัดหมี่แต่ละจุดต่างๆนะคะดูจุดขาวเล็กๆเพียรพยายามมากและทำได้ดีมากยอมได้ดีไม่มีซึมใดๆนะคะเรียกว่าลายตะขอผสมผสานองค์ประกอบของผืนผ้ารวมกันเป็นทั้งผืนผ้าเลยเรียกว่าลายแหวนเพชรค่ะ อุ้ยดูเทียบสีผิวขนาดหญิงนะไม่ขาวมากนะเทียบสีผ้าไปใส่แล้วขาวขึ้นอีกอ่ะ ขับผิวสุดๆไปเลยค่ะ โอ้ยผืนนี้สุดพี่ๆค่ะสุดกับงานทอแบบขั้นเทพนะคะฝีมือคุณย่าคุณยายของขวาวนี่ก็ยังคงมีความคลาสสิกอยู่นะคะแล้วดูริมผ้าเขาก็พยายามสอดริมทำมัดหมี่จบริมผ้าไม่ได้จบธรรมดานะคะมีสอดเส้นขั้นหางกระรอกมาด้วยริมผ้าฝั่งนี้เป็นแบบนี้ริมผ้าอีกฝั่งหนึ่งก็สอดมาอีกนี่คืองานทอมือที่แบบ ใช้ศิลปะใช้อารมณ์ของศิลปินของช่างทอผู้สูงวัยนะคะ นี่ เป็นหนึ่งมากค่ะชอบใจผืนนี้แจ้งรับได้เพียงหนึ่งท่านนะคะหญิงไม่รู้จะอธิบายท้องผ้าว่าแบบเป็นสีอะไรดีอ่ะคือมันมีความแบบเหลือบเงา ถ้าด้านบนเนี่ยจะดูเป็นแดง ถ้าท้องผ้าตรงนี้จะดูเป็นแดงเขียว ท้องผ้าตรงนี้จะออกเป็นอมเขียวไม่ดำนะคะ โก้มากเลย สวยสุดๆนะคะสวยสุดๆท่านใดสะสมผ้าผืนนี้หญิงแนะนำนะคะสามารถเอาไปสะสมได้สวยไม่อายใครผืนที่5ค่ะ5ผืนสวยที่แบบแตกต่างกันทุกๆผืนมีงานครบนะคะงานไหมบ้านโบราณงานแบบสอดริม2ชั้นงานไหมบ้านเหนือที่แบบ มีปุ่มปมบ้างเหมือนฟ้าน้ำทะเลงานใหม่เหมือนอันล่าสุดนะคะผืนสุดท้ายงานใหม่แต่ใช้ฝีมือคนทอที่เป็นรุ่นคุณย่าคุณยายยุคบุกเบิกนะคะที่ยังคงความคลาสสิกและโก้มากๆก็คือหญิงว่า EP ที่ 92 เนี่ยมีครบอยากจะได้ราคาประหยัดก็ผืนแรกอยากจะได้เกรดงานสะสมเกรดงานพรีเมียมน่าใช้ก็ผืนที่4ผืนที่5สวยงามทุกผืนนะคะดำทองก็มีโอ้ครบนะคะครบอ่ะโอเคผ่านมาถึงตรงนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยสำหรับการรับชมยังไงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามติ๊งๆให้หญิงด้วยนะคะเพื่อที่จะพอหญิงลงคลิป EP หน้าเราจะพบกันนะคะกับผ้าไหมสวยๆจากน้องหญิงผ้าไหมสุรินทร์วันนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณค่ะ